เดียวที่ยังไม่เกษียณ
นางเนียมป้องคำ
นอกนั้นเกษียณ
อายุหนึ่งร้อยเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดทับหนึ่ง ถนนพโลชัย
เงิน
ตำบลในเมือง
สูงอายุ
อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพจากรัฐบาล นางดาวรุ่งลาน้ำเที่ยงบุตรสาว ผู้ดูแลมารดาบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณแม่อายุมากแล้ว แต่ไม่เคยลืมเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเลย พอถึงสิ้นเดือน คุณแม่จะถามหาว่า เงินเดือนแม่เขาเอาเข้าให้หรือยัง ก็ต้องไปกดเงินมาให้แม่ทุกเดือน ซึ่งเมื่อได้รับเงินแล้วมีความรู้สึกดีใจ และขอบคุณรัฐบาลที่ไม่ทอดทิ้งผู้สูงอายุ แล้วจะนำเงินที่ได้ให้ลูกหลานไปซื้อของใช้ที่ตนเองต้องการ อาทิ ยารักษาโรค อาหารเสริม และอาหารที่ตนเองอยากรับประทาน บางส่วนก็นำไปทำบุญตักบาตร การบริจาคในการสร้างพระพุทธรูปเพื่อนำไปถวายวัด บอกว่าได้บุญมากขึ้น แม้ว่าลูกหลานจะดูแลดีอย่างไร ก็ไม่ยอมจะเอาเงินที่ลูกหลานให้ไปทำบุญ เอาเงินของแม่ดีกว่า แม่มีเงินเดือนแล้ว
ได้เงินตัวนี้มาก็ ก็ดีค่ะเพิ่นก็ดีใจเพิ่นได้เอาทำบุญ เอาได้เอาซื้อของที่เพิ่นอยากได้นอกเหนือจากที่ลูกหลานหามาให้ เพิ่นคุยบอกว่า ลูกหลานไม่ดูแลก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขามีเงินเดือน เดือนหนึ่งตั้งพันหนึ่งคนว่าค่อยกินไม่หมดหรอกคนว่า <laughs> มันก็คุยว่ามีเงินนะคะก็ได้นับรับเงิน ได้นับเงินทุกเดือน ดีใจค่ะ
นายทรทันชินโกมุต รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกล่าวว่า เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี มีพื้นที่ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ ตารางกิโลเมตร มีชุมชน หนึ่งร้อยหก ชุมชน ประชากรกว่า เก้าหมื่น คน จะเห็นได้ว่า เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี เป็นสังคมผู้สูงอายุมีจำนวนกว่า เก้าพัน คน ซึ่งทางเทศบาลได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อดูแลผู้สูงอายุ ให้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกคน รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ต้องมีห้องน้ำของผู้สูงอายุ ทางเท้าสำหรับสถานที่ราชการ ตลอดจนการให้บริการต่างๆ ต้องคำนึงถึงผู้สูงอายุก่อนเสมอ พร้อมกันนี้ยังมีอาสาสมัครสาธารณสุข กรรมการหมู่บ้าน เข้ามาเป็นเครือข่ายในการแจ้งให้ทราบว่า ในแต่ละชุมชน มีผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้ป่วยติดเชื้อ ผู้ป่วยที่ต้องดูแลเป็นพิเศษจำนวนเท่าไหร่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ลงไปดูแลทำการช่วยเหลือต่อไป นอกจากนี้ยังได้ฝากเตือนผู้สูงอายุที่มีอายุครบ ห้าสิบเก้า ปี ให้รีบไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุก่อน เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเบี้ยยังชีพไปอีกหนึ่งปี
จริงๆแล้วต้องบอกว่า ห้าสิบเก้า บริบูรณ์ย่างเข้า ห้าสิบเก้า เมื่อไหร่ปั๊บคุณมาลงทะเบียนเพื่ออะไรเพื่อที่จะมีเวลาอีกปีหนึ่ง หกสิบ ปีพอดีถ้าคุณมาลงทะเบียนเมื่ออายุ หกสิบ ปี คุณจะได้รับเงินเมื่ออายุ หกสิบเอ็ด ปีเสียเวลาไป สิบสอง เดือน หนึ่ง ปี ก็เลยอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ว่า ห้าสิบเก้า ปุ๊บมาลงทะเบียนเลยนะครับเราตรวจสอบปุ๊บเราประกาศประกาศปุ๊บอายุ หกสิบ ปีปุ๊บคุณก็ได้เบี้ยยังชีพซึ่งเบี้ยยังชีพแล้วจริงๆแล้วมันก็เป็นเบี้ยยังชีพแต่มันไม่ใช่ส่วนทั้งหมด แต่เหนือสิ่งอื่นใดเบี้ยยังชีพคือความผูกพัน
<laughs> อย่างไรก็ตาม ขอให้ผู้สูงอายุทุกคน พยายามดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ คิดดี ทำดี และทำจิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ ก็จะทำให้มีชีวิตที่ยืนยาว และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงาน